เอยโยสวัสดีครับ สวัสดีเวลาแฟนทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับจอห์นดี้บ้าเกมแคทเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กันใน Anime Vanguards เล่นวันเดียวหมดเป็นแสนเป็นล้าน Robux <laughs> อ้าวเรื่องดูตอนนี้ครับผม ตอนนี้นะฮะเลเวลสามสิบสองแล้วนะครับ บ้าเกมมากเล่นวันหนึ่งสิบยี่สิบชั่วโมง แล้ว mythic กูเนี่ยโอ้มีโคตรเยอะท่านผู้ชมฮะ ถ้ามัน trade ให้น้องๆได้เนี่ยพี่ trade ไปแล้วนะครับ บางตัวกูก็ไม่ได้อยากได้เลย เพราะทำไมกูอยากได้อาลูขาดยังไงล่ะน้อง ตัวระดับเทพ ตัวระดับตัวรับเลยนะใช่ไหมเพื่อนวัยรุ่นเป็นเทนก่อนจะเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์ผมสักหนึ่งทีละกันนะฮะ และคลิปนี้แน่นอนครับผมเราเราจะมาสุ่มอาลูขาดกันแจก หนึ่งพัน Robux กันก่อนเลยครับผม เพียงคอมเมนต์อวยพรให้จอร์ดี้ได้อาลูขาดนะครับ อวยพรมาก่อนเลยนะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ มันได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ แต่อวยพรมันก่อน อย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ด้านหลังด้วยนะฮะ แล้วก็เข้ากลุ่มด้วยนะครับ เพื่อจะรับ หนึ่งพัน Robux นะครับ สุ่มเด้อ วันนี้นะครับผมจะเติม หนึ่งแสนเพชรท่านผู้ชม เออแสนเพชรเลยมา นี่ครับผม หกพัน gem เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จัดไปพันเพชร เอ้ยไม่ใช่นะครับแสนเพชร ลุย ขอเติมก่อน ระหว่างที่ผมเติมก็เอามือเอื้อมไปกดไลค์ให้หน่อยละกัน ตัวรับตอนนี้มีสองตัวนะครับ ก็คืออาลูขาดนะครับที่หาได้จากตู้เนาะ ซึ่งมันต้องสุ่มในตู้นะครับขวาถึงจะได้ ซึ่งโอกาสเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ออกยากมาก ส่วนอีกตัวก็คืออีกลิสนะฮะแม่ทัพใหญ่ของซองจิงวู ซึ่งหาได้จากด่านซองจิงวู Act สามนั่นเอง และก็แพ็คสุดท้ายมานะครับ ครบแสนเพชรกันแล้ว บึ้มเออแต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับนะ เราต้องไปเพิ่มดวงกันหน่อย ผมมีสูตรเพิ่มดวงอยู่ท่านผู้ชม นั่นก็คือ Anime Office Design หรือ Anime Design นั่นเองนะท่านผู้ชมครับ เราจะไปเพิ่มดวงกันที่นี่ก่อน เพราะว่าที่นี่เขามีชุดอลูขาดขายฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกัน เข้ามาใน map เนี่ยทุกคนก็เจอกับโซนต่างๆ มากมายหลายอนิเมะมามากเลยนะครับอนิเมะดังๆเยอะมากขี้เกียจเดินหาก็ปุ่ม teleport ได้เลยแล้วก็พิมพ์ได้เลยฮะ จะเลือกเป็นโซนก็ได้หรือ character ก็ได้นะฮะ เราก็จะหานะว่าเฮ้ยตัวที่เราจะหามีหรือเปล่าก็พิมพ์เลยอาลูขาด นี่ไงมีจริงด้วยนะครับ แล้วเราก็คลิกไปเลย แล้วมันก็จะ warp มาให้เราทันทีนะฮะ สามารถกด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆนะครับว่ามันเท่หรือเปล่าแย่แค่อาลูขาดโคตรเท่เลยพี่ชาย ถ้าสนใจแล้วอยากแต่งอย่างนี้แหละพี่ กดซื้อทั้งหมดได้เลยฮะ มันก็จะรวมราคาไว้ให้เลยนะครับ ถูกๆมากเลยเนี่ย แล้วเราก็กดซื้อได้เลยพ่างเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เอง แล้วเราก็ไปใส่ของได้เลยนะ เป็นไง ง่ายนิดเดียว โอเค เราจะเอาจอร์ดี้คอสเพลย์เป็นอลูขาดกัน let's go เฮ้อเฮ้อมาแล้วอาลูขาด <laughs> อาลูขาดเวอร์ชันจอร์ดี้นะท่านผู้ชม เอาเรื่องแล้วดูทำไมมันเดินอย่างนี้วะ อย่างแรกมิสเตอร์สตาร์กับลูกพี่ขออาลูขาดเดอร์นะครับ ซื้อน้ำยาก่อนนะท่านผู้ชม แสนเพชรเลยนะครับพี่ชายไปน้ำยาเอาตาลักกี้ด้วย แล้วก็ท่องคาถาชาโบซาโบฮีซาโบแล้วก็อะไรกะกู้สิบรอบแรกปังปุ๊บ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  เกลือนะครับผมปิดแอนิเมชันไว้นะขี้เกียจดูเพราะว่าเราสุ่มกันเยอะมากถ้าสุ่มแบบเปิดแอนิเมชันนะ ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่เสร็จแป๊บเดียวท่านผู้ชมแป๊บเดียว แป๊บเดียวเราเหลือแสนเพชรแล้วอ่ะหลังจากนี้ลุยๆครับผมมาดูหนึ่งหมื่นแรกกันพาบเข้าไปไหมออกนะครับโอกาสออกมันเท่าไหร่วะ <laughs> mythic เนี่ย ศูนย์จุดห้า นะแต่ว่าอาลูคาดนี่น่าจะ ศูนย์จุดสอง นะท่านผู้ชม จัดไปโอ้ยไหมออกไม่มีเลย <laughs> มิตรง mythic ก็ไม่มีเลยแล้วดูตูดเอามาก็ได้ไม่ไม่ไม่อยากได้อยากได้ตัวไหนอะกูอยากได้เบจิต้าก็มีแล้วกูมีหมดแล้วทุกตัวเอาโอบิโตะก็ได้พี่หลุดเลนมานั่นไงซาสึตูดคุงนะฮะกูมีประมาณยี่สิบตัวแล้วท่านผู้ชมฮะซาสึเกะตูดคุงเนี่ยโอ้โหโอ้โห ไป double เลยเออพี่โอ้โหขอนารูตูดไม่ให้กูมาสองตัวเลย อาลูขาดครับพี่ผมผมก็ไม่ได้อยากได้ mythic คู่กันสองตัวอย่างนี้นะน่าจะเป็นรอบแรกเลยที่ผมสุ่มได้ mythic คู่กันนะฮะในตู้เดียวสองตัวเอาเรื่องแบบนี้มันเอาเรื่องโอเคเหลือ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วนะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เร็วมากนะฮะกูจะบ้าตายรายวันอะไรมันจะเร็วขนาดนี้ครับผมเหลือ เก้าหมื่นสามพัน แล้วนะครับอืม อืมช่วยอวยพรให้ผมด้วยท่านผู้ชม อุตส่าห์แต่งตัวเป็นอาลูขาดในแบบอนิมอสดีไซน์เลยนะเว้ย มันต้องดวงดีดิวะเออเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะดวงดีนะครับได้ mythic คู่กันสักสองตัวอย่าลืมก็ไปแต่งกันด้วยละกันโอ้โห เกลือยับยับโอเคนะครับไปแล้วครับผมเหลือ เก้าหมื่น แล้วท่านผู้ชมครับต่อกันเลยยาวๆฮะรออะไรล่ะครับผม เออไม่มีเลย <laughs> เกลือแดกแหวกนรก มันไม่ออกจริงเหรอวะพี่ฮะออกมาสักหน่อยดิเออขอให้อยากเห็นแอนิเมชันตอนอาลูขาดออกอ่ะ อุตส่าห์อัดคลิปขนาดนี้มันต้องออกแล้วเหรอวะเงียบหยิบออนไลน์ <laughs> เงียบเลย ไม่มีเลย <laughs> พี่ ออยผมเถอะครับพี่นิ่งเลยท่านผู้ชมครับตอนนี้ แปดหมื่นสี่พัน แล้วท่านผู้ชมอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นมีสูตรไหมมีสูตรไหมหมุนอะไรเนี่ยเออหมุนสองทีกระโดดจับจับ ปุ๊บปัง นั่นไงนั่นเลยเป็นไงล่ะมึง <laughs> ดูกันไปยาวๆท่านผู้ชมมันต้องมาเลยมันต้องมาเออมาแน่ตรงนี้มาแน่ ไม่เลย <laughs> ไม่ไม่มีแววเลยนะครับ <laughs> อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นวะ ขอสักตัวไม่ได้เหรอพี่นี่ดูดิดูในแชทเนี่ยมันมีคนได้เนี่ยนี่อาลูขาดเอ้ยไม่ใช่ได้อีกลิสเนี่ยด้านไอตัวด้านบนได้อาลูขาดเนี่ยพี่เฮ้ยโหดเกินผมไม่เห็นได้กับผมพี่เลยเจ้าของเกมไม่เห็นได้เลยไม่เห็นได้กูเลยกูเติมไปเยอะมากนะพี่โอ้โหทาตะเกะคุง มาทำไมไอ้ไอ้บ้านนาล่ะนวลน้อง ไปแล้วครับผมตอนนี้นะครับยาวไปเออเอาเรื่อง ดูกันไปยาวๆพี่ก็เกลือเกินละบางทีเกลือเกิน เจ็ดหมื่นแล้วท่านผู้ชมครับผมโอ้โห ไม่มีแววเลยจริงๆว่ะ มันต้องมาดิวะ เรามีเพชรกว่ามากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ มันต้องออกบ้างดิวะลูกพี่ ย้ายเซิร์ฟไหม กูไม่น่าเกี่ยวนะ ย้ายส่งย้ายเซิร์ฟมาอีกแล้วซาสึเกะมึงมาอีกแล้วพี่ กูไม่ได้เรียกมึงมาพอไม่เรียกก็ขยันมาเหลือเกิน ซาสึเกะนารูโตะตอนนี้ก็เหลือสี่หมื่นเพชรแล้วท่านผู้ชมครับ เงียบกริบออนไลน์เลยฮะ ตอนนี้นี่มันโอ้ยคนล่าสุดมันได้อาลูคาดอีกแล้ว <laughs> เจ้าของเกม กูไม่มีดวงเลยวะเวจิต้าเพื่อน love โอเคขอบคุณที่มา มันได้กันอีกแล้วเนี่ยเอ้ยอาลูคงอาลูขาดโอ้เวจิต้าโอ้มาปลอบใจกูรัวๆเลยเวน จะร้องไห้รายวันพวกมึงเนี่ยอ้าวเรื่องกันทุกตัวเลยนะกูถามจริงอะ ใช้ดวงกันหมดไปแล้วหรือเปล่าสุ่มกันได้จังเลยโอบิตงโอบิตูดอะไรเนี่ย shiny เนี่ย shiny กูสุ่มมาสี่ห้าล้านเพชรแล้วโอ้ไม่ใช่สี่แสนกว่าเพชรแล้วแม่งได้ shiny อยู่ตัวเดียวท่านผู้ชมโอเคผมจะสุ่มให้เหลือแค่หมื่นเพชรแล้วกันท่านผู้ชมนะหรือหรือสุ่มให้หมดเลยหรือใครอยากดูให้หมดเลยหรือเปล่าเออ มันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้วลูกพี่ มันเริ่มไม่ใช่แนวทางแล้ว ไอ้นี่ล่าสุดออกอีกแล้วไอ้เอฟโรมันได้อาลูคาดอีกแล้ว ทำไมต้องมีข้อความมาให้กูปวดใจตลอด กูก็สุ่มแล้วสุ่มอีกไม่เห็นมาเลย อ่ะทุกคนหนึ่งพันเพชรสุดท้ายมานะครับโอเคไม่ออก โอเคเงียบกริบและสุดท้ายท้ายสุด เต็งมง <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย เอาเป็นว่าใครที่ซื้อชุดอันเนี้ยแบบอนิเมะดีไซน์แล้วแต่งเป็นอลูคาร์ดแล้วก็เปิดได้อลูคาร์ดนะแล้วก็มีวิดีโอมีรูปภาพนะครับประกอบนะ เอาไปเลยหนึ่งหมื่น Robux แล้วกันนะครับส่งมาให้กูได้แต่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 ไม่เป็นไรนะคลิปนี้นะครับพอดีว่าจอห์นนี่ในอีกจักรวาลหนึ่งนะฮะในอีกผู้จักรวาลหนึ่งเขาสุ่มได้อาลูคาร์ด shiny เออ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่า อลูคาร์ด shiny ตัวแรกของเซิร์ฟเนี่ยที่แอดมินก็การันตีแล้วว่านี่คือตัวแรกของเซิร์ฟจะเป็นยังไง let's go และอยู่กับจอห์นนี่ในอีกพหุจักรวาลหนึ่งนะฮะมาคุมะ เอ็กซ์ ไอ นั่นเองดูเฮ้ยไอ้นี่นี่มันโหดเกินไปหรือเปล่ามีอาลูคาร์ด shiny นะฮะ buff Eternal และมีอีกลิสด้วยเอ้ย จอห์นนี่เวอร์ชัน <laughs> ทำไมจอห์นนี่จักรวาลนี้เขาดวงดีจังวะเดี๋ยวมาดูดินี่นะครับ buff Ethereal ไม่ใช่ Eternal ขอดูหน่อยพังว้าว สุดโหดสุดโหดเออ shiny นะครับถ้าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะใส่หมวกนะแต่ว่านี่เป็นระดับ shiny ตัวแรกของเซิร์ฟและดู damage เป็น Z ด้วยยังไม่ อีโว นะครับตัวนี้นะซึ่งใครที่สุ่มได้เนี่ยมันจะให้ของ อี โว มาด้วยนะเดี๋ยวพามาดูว่า อี โว ใช้อะไรบ้างนะครับสำหรับอาลูคาร์ดเรานะครับนี่นะก็จะใช้ปืนหนึ่งกระบอกนะครับปืนนี้ถ้าใครสุ่มได้อ่าอาลูคาร์ดมันจะให้มาเลยนะแล้วก็ใช้พวกนะครับ เรียกดาวไหมหรือเรียกหินคริสตัล ติดปากเรียกดาวแหละดาวเขียวดาวเหลืองดาวม่วงนะครับดาวแดงแล้วก็ดาว rainbow นะ ซึ่งพวกดาวเนี่ยนะครับสามารถเอาดาวเขียวมา craft ได้นะครับในนี้เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าว่าอาลูคาดนะครับ buff นี้นะฮะจะเท่จะอะไรขนาดไหนนะครับเวลยี่สิบหกนะตอนนี้อ่ะโอเคครับเข้ามาในด่านแล้วฮะมานะครับอาลูคาดก็เราใช้เงินลงนะครับ สองพัน นะฮะนี่เลยจัดไปเลยละกันนี่นะครับมาถึงเขาก็จะใช้ลูกเตะนะครับตัวนี้นี่ดูท่ามันก่อน เย้เคโคเท่แคปลูกก่อนเลยครับพี่ชาย เอาเรื่องจะจัด skill แรกของเขาคือการเตะนะครับซึ่งมันไม่มีเสียงนะกูก็งงเหมือนกัน <laughs> ทำไมมันมันไม่มีเสียงวะ damage อยู่ที่พัน หนึ่งพันสิบสองนะผู้ชมนะ cooldown หกนะครับวงกว้างยี่สิบแปดนะครับอัปเกรดเลยละกันปาล์มเข้าไปนะครับก็จะเป็นลูกเตะเหมือนเดิม passive ของเขานะครับก็คือทำ damage ติดเลือดนะครับนะสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเพิ่ม damage ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละติดเลือดนั่นเองนะครับเอาเรื่องมาอัปเกรดท่าต่อไปครับผมเป็นท่ายิงนะครับไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เหมือนเดิม คาดว่าเขาน่าจะใส่มาเร็วๆนี้ทำไมตัว secret <laughs> แลตัวแรกขนาดนี้เสียงเอฟเอฟเฟกต์ไม่มีงงเหมือนกันนี่ฮะสับเหยอะครับผมเป็นการยิงนะขอดูขอดูท่ายิงทีพี่ สุดโหดเลยตัวนี้ยิงปับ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 ยิงเวทมนต์อัปเกรดต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมใช้เงิน สามพันแปดร้อย นะครับ damage เป็น สองพันสี่ร้อย แล้วอัปเกรดต่อป้างเข้าไปนะครับนี่พุ่งไป สองพันเจ็ดสิบสี่นะผู้ชมครับเปลี่ยนท่าใหม่เป็น Miss Form นะฮะใช้เงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จัดไปนะครับก็จะเป็น เอล อี อย่างนี้เลยโอ้ยท่าสายฟ้าโลกาทมินหมุนติ้ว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 หมุนยิงโคตรเท่ สุดโหดเลยพี่ชายดู เอาเรื่องอัพต่อนะครับนี่เลยนะครับโอเค เก้าพันห้าร้อย ป้าแม็กนะครับ damage อยู่ที่ สามจุดสี่หนึ่ง เค นะครับ ถ้าเวลเยอะกว่านี้ก็น่าจะสุดโหดกว่านี้แถม อี โว ก็จะมี skill อีกนะครับอันนี้มา preview ให้ดูเฉยๆนะว่าอาลูคาด shiny หน้าตาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรีวิวเต็มก็ค่อยว่ากันอีกทีซึ่ง buff ตัวนี้นะครับเป็น buff ศูนย์ ถ้านะจริงๆก็เรียกเรียกอะไรคือ buff ศูนย์จุดสองนั่นแหละนะฮะ ก็วางได้สามตัวนะผู้ชมนี่เลยวางคู่กันไปเลยแล้วก็ up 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 นี่นะฮะก็วางไปเลยปับปับปับนะครับโอเครอเงินนะฮะเงินหมดถังแล้วนี่แหละฮะอาลูคาด shiny ตัวแรกของเซิร์ฟเป็นของคนไทยของ maokuma เอ็ก ไอ นะฮะหรือว่าจอร์ดี้อีกพหุจักรวาลหนึ่งนั่นเองนะครับบอสเอาบอสยังไม่ทันออกเลยตายซะแล้วนะครับ <laughs> โดนวัยรุ่น เอ โอ อี นะฮะ สุดโหดฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อดูรีวิวตัวต่อไปนะฮะแต่วันนี้ลาไปก่อนคลิปนี้เจอกัน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป